นี่ทำอะไรอยู่คะ
อืม ทำงาน
ทำงานค่ะ แล้วทำยังไงคะ
เป็นผู้ดูแลดอกไม้ มันเครียดเหลือเกินต้องเท้าเอว มองหาอะไรลูกหาหนอนกินเหรอ เข้าไป
ก็ถอนกิน
หาหนอนกินจริงๆด้วยตายแล้ว หนูเป็นเด็กหรือหนูเป็นนกเนี่ย เอาเข้าไป
ดูดอกไม้
ดอกอ๋อดูดอกไม้ทำงานต้องดูดอกไม้สวยไหมดอกไม้อะ ดอกไม้สวยไหม
ไม่อยากไปทำงานมาก
เออแม่ทำงานซะมั่งเออ
จะนั่งรอตรงนี้
อ๋อหนูจะรอตรงนี้แล้วแม่ไปทำงานตรงไหนอะ
เดี๋ยวยิ้มให้แม่ก่อนแล้วแม่จะไปละ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเก๊กหน่อยเร็ว
หนึ่งสองสาม
เก๊กหน่อยเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยตายแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอ้ยนั่นเก๊กเลยแอน
พี่สวยแล้วเหรอลูก มองกล้องด้วยสิ
แอนขนาดนั้น
มองกล้องด้วย
เอ้นี่ <laughs> นาทีพ่อถ่ายไม่เห็นเก๊กเลย
ไม่อยากไปทำงานอันนี้เลยค่ะแม่
โอเคเดี๋ยวคุณแม่ทำงานก่อนนะคะ
แล้วหนูจะนั่งรอเหรอลูก
อ๋อทำงานแล้วค่ะ
หนูทำงาน
บอกพ่อสิทำงานยังไง
ทำงานแบบนี้
ต้องเท้าเอวมอง งานมันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูทำงาน ดูดอกไม้
ทำงานดูดอกไม้ดูดอกไม้ถือเป็นการทำงานอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม <laughs> อ่ะเท้าเข้าไป ต้องดูดอกไม้ด้วยนึกว่าหาหนอนกิน <laughs> อ้าวป้าเรียกแล้ว
ทำงานอยู่
ป้า
ทำงานอยู่
เออไม่รู้เลยหนูทำงาน <laughs> ทำงานเร็ว ทำงานโอ้โอ้ทำงานละ <laughs> โอ้
หาหนอนกิน
วายไม่ได้ลูกเรากินหนอนไม่ได้
อิงจ๋า
ลูกแม่จริงเลยหาหนอนกิน
อิงจ๋า หนึ่งสองสาม
จะนั่งรอ
หนูจะรอตรงนี้ ไปรอตรงนั้นได้ไงไม่เห็นจะมีใครเลยลูกออกมาเร็ว ไปไหน เออน่ะ ไปแล้วนะพ่อไปแล้วนะ นี่สองนิ้วด้วยเออจะถ่ายรูปต้องสองนิ้วนะถูกต้อง เออ <laughs> สี่นิ้ว <laughs> เขา
กี่นิ้วลูก
มีแต่ยกสองนิ้ว
ยิ้มด้วย
โอเค
ยิ้มให้แม่ด้วย
ไม่ยิ้มอ่ะ
I love you I love you แล้วชูมา
หนูไม่ยิ้ม หนูไม่มีหนอนกิน <laughs> เอ้
I love
ทำได้แล้วอ่ะ
ย อันนั้นมันสามนิ้วลูก เออโอเค
โอ้ยเหนื่อย
จะทำอะไร
love you ก่อน love you ก่อน love you โอเค bye.